สตูเนื้อ ใช้เติมทิพย์ผงปรุงรสเนื้อ วิธีการทำ ล้างเนื้อให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นๆ นำไปคลุกกับพริกไทยหนึ่งช้อนชา และเติมทิพย์ผงปรุงรสเนื้อหนึ่งช้อนชา หมักไว้ประมาณ สิบห้า นาที จากนั้นนำไปทอดในน้ำมันให้พอสุกนอก นำเนื้อใส่หม้อ ใส่น้ำมันที่เหลือจากการทอดพอประมาณลงไป ใส่ซอสมะเขือเทศ ใบกระวาน อบเชย กานพลู ใส่น้ำประมาณหนึ่งถ้วยครึ่ง ตั้งไฟเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆ คนให้เข้ากัน ถ้าเนื้อยังไม่เปื่อย ใส่น้ำลงไปได้เล็กน้อย ชิมรสให้ออกเค็ม เคี่ยวต่อจนเนื้อเปื่อย จากนั้นใส่มันฝรั่ง มะเขือเทศผลเล็ก หอมใหญ่หัวเล็ก ถั่วลันเตา เติมทิพย์ผงปรุงรสเนื้อหนึ่งช้อนชา คนให้เข้ากัน และโรยด้วยพริกไทย เคี่ยวต่ออีกห้านาที ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟร้อนๆ